สวัสดีครับวันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับภูมิใจเสนอ Yamaha T-Max S X นะครับโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถเดิมๆครับพร้อมใช้งานนะครับ รถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีล้มชนหนักนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่สภาพโดยรวมสวย มาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ ไมล์น้อยครับ สองหมื่นหนึ่งพัน โลครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับคันนี้ ท่อเดิมนะครับเครื่องเงียบๆเลย นะครับ คันนี้ราคาไม่สูงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับสนใจติดต่อทางร้านได้นะครับตามช่องทางช่องทางที่ทางร้านให้ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ